สวัสดีจ้า ผมอ๊อด DSM ใครที่เข้ามาแล้วก็ส่งเสียงทักทายกันหน่อยนะครับ ในวันนี้นะครับเราก็อยู่กันในเกม Minecraft อีกรอบหนึ่งนะครับ ถ้าเกิดใครที่แบบว่าไม่เคยรู้จักเกมนี้มาก่อนเลยนะ เดี๋ยวผมจะพาทุกคนมารู้จักกับโลกของเกม Minecraft ในโลกของผมเองนะครับ เรื่องของเรื่องก็คือวันนี้ผมได้เข้าที่มอใช่ไหมล่ะ ก็เห็นตึกคณะแบบว่า ผมก็เลยแบบคิดว่าสร้างในเกม Minecraft ดีกว่า ทุกคนจะได้แบบเห็นภาพเดียวกับผม อ๋อ แล้วก็อีกอย่างนะครับ วันนี้อาจารย์สอนผมไลฟ์ด้วย เลยคิดว่าเดี๋ยวเรามาลองทดสอบการไลฟ์ดูสักหน่อยนะครับ ก็สภาพอย่างที่ทุกคนเห็นตอนนี้เลยนะครับ คิดว่าไงล่ะ พี่ใช้โปรแกรมอะไร stream พี่ใช้โปรแกรม OBS ในการ stream ครับ โปรแกรม OBS เนี่ยพี่ว่าเป็นโปรแกรมฟรีที่ค่อนข้างดีมากเลยนะ เนี่ยน้องเห็นไหมไลฟ์ที่พี่กำลังไลฟ์อยู่ตอนนี้ก็คือใช้ OBS นี่แหละ แต่ว่าที่มอของพี่เนี่ยสอนใช้โปรแกรม XSplit ถ้าเกิดว่ามีเวลานะ พี่จะมาลองใช้ดู เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูตึกที่ผมสร้างโดยการถอดแบบมาจากที่มอนะครับ สภาพค่อนข้างที่จะโอเคเลยทีเดียวนะผมว่า ข้างในก็จะมีทั้งห้องสตูที่เอาไว้เรียนไลฟ์ มีห้องคอมที่เอาไว้เรียนกราฟิก ส่วนอันนี้เนี่ยเป็นห้องยืมอุปกรณ์ ข้างในก็มีอุปกรณ์ที่เรียกว่าครบมือเลยครับ ส่วนตรงนี้ก็คือลานกว้าง นักศึกษาส่วนใหญ่ก็เอาไว้ถ่ายงาน แล้วก็เอาไว้ทำกิจกรรมอะไรพวกนี้นะ ถามว่าผมเรียนคณะอะไรน่ะเหรอ นี่เลย วิทยาลัยนิเทศศาสตร์ แขนง Digital Media and Streaming Production มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทา เพราะที่นี่สอนให้คุณเป็นทุกกระบวนการ ตั้งแต่เขียนบท กำกับ ตัดต่อ อีเวนต์ เว็บบินาร์ และอื่นๆ อีกมากมาย <laughs>